มาอัปเดตในเรื่องของหนี้ไหมพี่บอลเพราะว่าเมื่อวานนี้
อ่า
29 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันสุดท้ายที่เขาเปิดรับลงทะเบียน แต่ว่ายอดหนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
อืม ตัวเลขเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวเลขนี่ไปปาเข้าไป 150,000 กว่าคนน่ะ
อืม
แต่ว่า ในส่วนของตัวนี้ท่านนายกเองท่านยังไม่เรียกว่ายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะพี่บอลในเรื่องของการแบบ
อ่า
แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาดูในรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
ครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับก็อย่างที่น้องนุ่นบอกว่าก็คืออยากให้มากกว่านี้ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาชัดเจนเลยคือตัวเลขต้องมากกว่านี้และย้ำไปทางท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ตลอดเลยนะครับว่าคนต้องมาเยอะกว่านี้ต้องมากกว่านี้ด้วยนะครับตรงไหนที่ยังบกพร่องอยู่ท่านก็ฝากย้ำไปด้วยตรงไหนที่ไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เรียกมาคุยกันนะครับหรือว่าที่สำคัญนะประเด็นที่เราเจอเยอะคือกลัวผู้มีอิทธิพลนี่นะครับก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกันในประเด็นนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็อย่างไรก็ตามการประเมินตัวเลขอันนี้นะคะผู้เข้าโครงการเพียงอย่างเดียวก็คงไม่สามารถ สะท้อนในเรื่องของหนี้คนเป็นหนี้ทั้งประเทศได้ทั้งหมดหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันยังมีในเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะคะที่คนอาจจะยังมาลงทะเบียนไม่ครบถ้วนแต่ในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนครบถ้วนแล้ว
ครับ ครับ ดูตัวเลข
ตรงนี้ ก็ต้องไปเรียกว่าเข้าสู่กระบวนการนะคะแล้วก็ต้องเรียกว่าคลี่คลายหนี้หรือว่าแก้ปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนที่มาลงทะเบียนให้ครบ 100% อันนี้คือเป้าหมายนะคะที่รัฐบาลวางไว้นั่นเอง
เป้าหมายของท่านนายก ใช่นะฮะตัวเลขขึ้นหน้าจอแล้วครับล่าสุดอัปเดตเลยนะครับผู้มาลงทะเบียนก็นี่เลยนะฮะ 151,175 คนในส่วนของออนไลน์นะครับก็
ค่ะ
125,081 คนในส่วนของการเดิน walk in มานะครับก็ประมาณ 27,348 คนครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นยอดรวมนะคะ
มูลหนี้ละฮะมูลหนี้
โอ้ย
นี่
มูลหนี้เยอะมากนะ
เยอะมากนะโอ้โหหมื่นกว่าล้านอะเอาง่ายๆนะเท่าไหร่นะ
11,732 ล้านบาทนะคะอ่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนนะที่รัฐบาลก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นเรื่องที่รัฐบาลตั้งใจที่จะขับเคลื่อนแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการเร่งด่วนเลย
ล้านบาท เร่งด่วนเลยเจ้าหนี้ก็ 125,302 รายนะครับมาดูสรุปนะฮะเพราะว่าเราสรุปปิดท้ายกันแล้วใช่ไหม 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะก็
ค่ะ
5 จังหวัดที่ลงทะเบียนสูงสุดแน่นอนอันดับ
ค่ะ
1 ครองแชมป์กทมฮะกรุงเทพมหานครนะฮะถัดไปก็จะเป็นนครศรีธรรมราชนะครับมีสงขลานครราชสีมาและก็จังหวัดสุดท้ายคือสุรินทร์นะครับส่วนจังหวัดที่ลงทะเบียนแก้หนี้น้อยที่สุด
จังหวัดอะไรคะ
นะฮะอันดับหนึ่งเลยแม่ฮ่องสอนนะครับมีระนองนี่สมุทรสงครามสิงห์บุรีแล้วก็จังหวัดตราด
อ๋อ ค่ะแต่ว่าแม้ว่าจะมีการปิดรับลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ไปแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากหนี้นะคะยังสามารถไปขอความช่วยเหลือนะคะที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ยังสามารถโทรไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
หรือไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะคะ เพื่อให้ทางราชการเนี่ยช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขก็คือยังเปิดอยู่แม้ว่าจะปิดรับลงทะเบียนไปแล้วนะคะ
ใช่นะฮะนี่ก็คือการอัปเดตตัวเลขล่าสุดนะครับของการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะฮะอย่างที่ทราบการเจตนารมณ์ของภาครัฐแหละการเป็นหนี้เนี่ยก็เท่ากับเป็นทาสยุคใหม่เลยที่ท่านนายกบอก
ค่ะ ค่ะ
ทำมาหากินก็ยากลำบากบางคนก็ต้องแบบตามข่าวไปนอนกลางถนนก็มีเพราะกลัวเจ้าหนี้มาทวงหนี้ใช่ไหมฮะ
ก็คือต้องหนีไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องหนีไปเร่ร่อนไปเรื่อยๆ
เพราะว่าทำมาหากินแล้วมันไม่พอทั้งใช้และไม่พอทั้งจ่ายหนี้ด้วยนะคะ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับรัฐบาลก็ยังคงเร่งเดินหน้าในการที่จะช่วยแก้ปัญหาความยากลำบากของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาปาก
ค่ะ ค่ะ